สวัสดีครับ ผมโคกจากร้าน CokeSound นะครับ หรือเพจอุปกรณ์แต่งรถยนต์ส่งถึงหน้าบ้าน วันนี้ผมจะมาสอนวิธีหาระบบล็อกและปลดล็อกนะครับสำหรับรถโตโยต้าและอีซูซุหรือว่ารถที่เป็นทิกลบนะครับ ว่าสายไฟเส้นไหนถ้าเราไม่มีมิเตอร์ ไม่มี test lamp เราจะทำยังไงนะครับ ปกติถ้าซื้อจากผมไปนะครับ ก็จะมีคู่มือ ตรงรุ่นไปให้นะครับ ที่อยู่ในกล่องทำชุดสายไฟไปให้ อย่างเช่นตอนนี้คู่มือผมเขียนว่า Isuzu 2020 นะครับเนี่ยครับผมเซ็นทรัลล็อกขึ้นลงเป็นขาวเล็ก กับชมพูเล็กครับ ปลั๊กใหญ่สีขาวก็เราก็มาดูนะครับ มันก็จะมีคลิปอ้างอิงนะครับปลั๊กใหญ่สีขาวนะครับ แล้วพอถึงตอนนี้ท่านก็ปอกสายเส้นที่ท่านสงสัยนะครับ วิธีการทดสอบนะครับ ผม ท่านก็แค่หา เนี่ยครับ สายไฟสัก50เซนครับลงกราวตัวถังครับอันนี้ผมจะลงกับตรงนี้นะครับ แล้วเอาสายกราวนะครับ ไปเขี่ยเส้นที่ท่านสงสัยนะครับ แล้วเสียงประตูมันจะลั่นครับ มันจะมีเสียงล็อกและปลดล็อกครับฟังเสียงครับผม ถ้าเขี่ยถูกนะครับ เห็นไหมครับ มันจะเป็นเสียงลั่นล็อกและปลดล็อกนะครับ แต่รถบางรุ่นนะครับ ท่านต้องปิดประตูให้ตรงนี้ทำงานก่อนนะครับ มันถึงจะทำงานอย่างเช่นเนี่ยผมจะเอามือกดประตูนะครับ แล้วก็ จะ เอาสาย เขี่ยให้ท่านดูครับพอดีทำคนเดียวนะครับ ก็จะนี่หน่อย แล้วฟังเสียงนะครับ ล็อกครับผม ปลดล็อกครับ ก็ สามารถหาได้เลยครับ เมื่อเราเขี่ยถูกต้องนะครับ ถ้าเราเขี่ยถูกเส้นแล้วตัว ล็อกและปลดล็อกตรงนี้นะครับ มันก็จะเด้งขึ้นนะครับ อย่างเช่นถ้าปลดล็อกนะครับ มันก็จะถ้าเราเขี่ยเห็นไหมครับเขาก็จะปลดล็อกครับผม ครับผมสนใจซื้อสินค้าจากเราครับ 0857222212 หรือ Line ID CokeSound ครับผม เราขายอุปกรณ์แต่งรถกล่องรีโมททุกรุ่นครับ พร้อมวิธีการติดตั้งให้ ครบจุดครับผม ขอบคุณมากครับ